นี่นะคะหมู ที่เราปั่นไว้นะคะวันนี้เราจะมาหัดทำลูกชิ้นแล้วก็หมูยอโฮมเมดนะคะ มันก็จะเป็นครั้งแรกของเมย์ที่ทำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น หมู ที่เรา ปรุงรสแล้ว แล้วก็มาปั่นกับน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ในช่องฟิต1ชั่วโมงนะคะ แล้วเอาออกมานวดด้วยมืออีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ลูกชิ้นครั้งแรกและก็หมูยอครั้งแรกที่เราทำ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าลูกชิ้นของเรา จะออกมาหมูหรือจ่านะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหมู ที่เรานวด ปรุงนะคะ เอาไปปั่นกับน้ำแข็งแล้วก็น้ำเย็นไว้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้1ชั่วโมง นวดอีก20นาทีนะคะ สูตรนี้ก็จะเอาทำ ลูกชิ้นแล้วก็หมูยอนะคะ อยากได้เนื้อแบบ ไม่ค่อยแบบละเอียดเท่าไหร่เขาเรียกอะไรลูกชิ้นเอ็นประมาณนั้นนะคะ แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูกันนะคะว่า ต้มออกมาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลด ไฟลงนะคะ ให้เหลือเป็นไฟอ่อน ตอนนี้เดี๋ยว ลอง ปั้นก่อนนะคะ เราต้องคลึงให้มันละเอียด ให้มันปั้นออกมาให้ได้เป็นลูกกลมๆเนาะ ทำยังไงให้มันกลมที่สุดนะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งลูก หมูสูตรนี้จะไม่ใส่แป้งนะคะ เป็นหมูล้วนๆนะคะ เป็นหมูล้วนๆเนาะ ไม่ได้ใส่แป้งนะคะ อันนี้ก็จะประมาณลูกชิ้น เอ็นหมูเนาะ ครั้งแรกนะคะ มันจะไม่กลมนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นของเรา เราใช้มือ บดนะ มันจะไม่ได้ละเอียดเหมือนเครื่องปั่นนะคะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันต่อนะคะว่าจะออกมายังไง เดี๋ยวขอหยอดก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ รออีก ให้มันสุกทั่วกันนะคะ 15 นาทีนะคะ นี่ลูกชิ้นของแม่มาแล้ว ลูกชิ้น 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 มองเห็นกันไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไป แช่ในน้ำเย็นให้มันเด้งๆนะคะ ตอนนี้ก็รออีก 15 นาที ต้มไปก่อนนะคะ
ฮัลโหล
นี่นะคะ เป็นลูกชิ้น ครั้งแรกที่ทำนะคะ ก็ออกมา ในรูปแบบที่พอใจนะคะ มีผู้ช่วยด้วย <laughs> มารอกิน ผู้ช่วยหรือรอกินก็ไม่รู้
ไม่
อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนลูกชิ้นเอ็นนะ มันจะเนื้อไม่เนียนนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่แบบไม่ได้อยากได้เนื้อเนียนนะคะ อยากได้แบบนี้ที่มันเหมือนลูกชิ้นเอ็นนะคะ แบบนี้ นี่ครั้งแรกนะคะที่ทำถือว่าออกมาโอเคเนาะ รสชาติถามอร่อยไหม อร่อยเนาะ โอเครสชาติผ่าน
เหมือน chicken
เหมือนชิคเก้น อันนี้มันหมูลูกพอก นะคะ
มันก็เหมือน
นี่
shrimp chicken
เดี๋ยวเรา ใช่แล้ว นี่เดี๋ยวเราแช่ในน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปพัก นะคะ นี่นะคะ เป็นลูกชิ้นสำเร็จนะคะ มีผู้ช่วย <laughs> คนชิมอยู่นี่ โอ้ยยิ้มหวานด้วย นี่เลยค่ะ สำเร็จแล้วนะคะ ลูกชิ้น เอ็นหมูได้นะคะ เขาเรียกเอ็นหมูเนาะ เพราะว่ามันเรา ผสมเนื้อเอ็นไปด้วยนะคะ
Shrimp chicken
This is the pork not yet the chicken
มัน
เดี๋ยวเราเก็บไว้นะคะ
เท
กินในมื้อต่อๆไปเลยนะคะ สำเร็จค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ เราจะเอามาทำเป็นเมนูอะไรนั้นนะคะ จะมาทำเป็นวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วนี่ก็คือผลที่ได้ออกมานะคะ ในการทำลูกชิ้นของมีครั้งแรกนะคะ โฮมเมดนะคะ ครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะ เพราะเนื้อ ก็ยังแบบไม่ค่อย จะเรียกว่าอะไรคะ ได้ดั่งใจเท่าไหร่ นะคะ เดี๋ยวเรามาไว้ทำรอบ2นะคะ ยังไงจะมาถ่ายทำวิดีโอไว้ให้ดูนะคะ ตั้งแต่แรกเพราะว่าครั้งแรก ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ ตอน ปั่น หมูนะคะ ในเครื่องปั่นนะคะ พอดีเครื่องปั่นที่บ้านมันเป็นเครื่องเล็ก แล้วมันไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะ มันต้องจับเครื่องในการปั่นนะคะ แล้วก็นวดนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะมาทำเป็นแบบรูปแบบฟูลให้ดูนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ จนจบนะคะ ประสบความสำเร็จ ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะคะ พอใช้ได้ ขอบคุณนะคะ